พี่รางวัลที่หนึ่งเข้ากี่รอบนะ
ครับสองรอบครับ รอบแรกเขาไม่ให้ทำข่าวครับ รอบที่แล้วทำข่าวครับ
อ๋อ ครับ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  สุดยอดเลยฮะ
แล้วงวดที่แล้วรางวัลที่สองสิบห้าใบครับ
อืม รางวัลที่สองด้วยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งด้วย
ครับสองด้วยครับแล้วก็สี่สี่นี่แม่ค้าขายส้มตำหน้าวัดเนี่ยครับ
สองด้วย โอ้โห สุดยอดเลยนะ เอาฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับว่าอ่าที่วัดอะไรนะวัด
วัดสาราลีครับ
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่
อยู่ที่อ่าตำบลบางไผ่ครับ เลยจากวัดสังฆทานมาหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อครับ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 
เปิด Google Map ก็เจอครับพี่
ครับครับหาง่ายเนาะหาง่ายหาง่ายครับครับครับ
ครับหาง่ายครับ ตอนนี้ search Google เจอเลยครับไอ้ไข่วัดสาราลีรางวัลที่หนึ่ง
ฝากเป็น ครับครับครับ ครับครับครับ พอไหว้เสร็จแล้วก็มาเนี่ยครับมาหยิบ
มารับโชคครับ
รับโชคเลยรางวัลที่หนึ่ง
หลวงพ่อมาพัฒนาเนาะแต่ก่อนเหมือนป่าช้าเลยอะ
ครับครับ
ขอได้ทั้งเงินทองโชคลาภการค้าขายครับ
ครับครับครับโชคลาภ การงานทุกอย่าง
ขอได้ไหว้รับครับ
โอ้ ครับเพื่อนๆครับเราก็เดินทางมาถึงนะครับ วัด วัดศาลาลีนะครับ ตำบลบางไผ่นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อจะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภจาก จากไอ้ไข่นะครับ นะฮะวัดศาลาลีนะครับ ครับ จะเดินเข้าไปด้านในนะครับในวัด ศาลาลีนะครับ ไปตรงที่ ไอ้ไข่อยู่นะฮะตรง ตรงศาลาที่ที่มีไอ้ไข่อยู่นะฮะ ครับสวัสดีครับผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปนะฮะ จะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะครับ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับหลวงพ่อครับ
จ้าเจริญพร
ครับครับ พอดีมาไหว้ <laughs> เห็นได้ดูข่าวแล้วก็เลยเลยแวะเข้ามาดูมาไหว้ผมไปทำ YouTube นะครับ ถ่ายวิดีโอทำ YouTube นะ
อ๋อได้ อ๋อ
ครับ คือไอ้ไข่รู้สึกจะ <laughs> เห็นเขาพูดต่อๆกันคือศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะ
จ้า
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ก็ คุณใหม่สุคนธวาก็มาช่วยเป็นสะพานบุญด้วย
อ๋อครับครับ
เขามา บอกบุญเป็นสะพานบุญแล้วก็มีคนถูกเจ็ดงวดติด
อืมครับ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 
คุณใหม่สุคนธวาเนาะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ
อ๋อครับ
ที่นี่แล้วก็มาไหว้
ครับ
ก็พอคุณใหม่ให้เลขไปก็ ถูกกันติดติดเจ็ดงวดแล้วแต่ว่าที่เนี้ยตั้งมาแล้วห้าเดือนคนก็ถูกตลอดสิบงวด
ครับครับ อ๋อ อ๋อเพิ่งจะมีมาห้าเดือนฮะที่จะ
เพิ่งจะมีมาห้าเดือน
อัญเชิญมาห้าเดือน
อ่าเราไม่ได้อัญเชิญมาจริงๆเราปั้นเองที่นี่แล้วก็พุท้ธาภิเษกเดี่ยวที่นี่ทำพิธีเอง
ฮะฮะ โอ อ๋อปั้นที่นี่เองนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
รถมาแล้ว
ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัด ศาลารีนะครับตำบลบางไผ่นะครับ เพื่อเราจะมา กราบไหว้ไอ้ไข่นะครับที่วัด ศาลาลีนะครับ
เชิญค่ะไปวางไว้ได้เลยเตรียมของเลยนะคะ ใครไม่เคยมาไหว้บอกนะคะเดี๋ยวหนูบอกไหว้ให้จ้ะ เชิญค่ะเชิญข้างในก่อนค่ะ เชิญค่ะ แม่หวัดดีเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญไหว้พระก่อนนะคะ
คือคือวัดนี่นะฮะ
ค่อยมาไหว้ไข่นะคะ
เมื่อ
ใครต้องการถ่ายรูปบอกนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ได้ค่ะ
หวยงวดที่แล้วนะครับมีพนักงานนะครับพนักงาน บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ที่ ได้มาไหว้ขอสินขอพรจากไอ้ไข่นะฮะ ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่นะครับ แปดเก้าสามนะครับเป็นจำนวนสองคู่นะครับ ได้รางวัลเงินสิบสองล้านนะครับ ก็ วันนี้ ผู้ชายเข้าครัวก็พา ท่านผู้ชมครับแวะมาสักการะนะฮะกราบไหว้นะครับ เพื่อมีโชคมีลาภนะครับเราก็จะทำการ จุดประทัด ประทัดแก้บนนะครับจุดประทัดแก้บนนะครับ วันนี้ลูกช้างมาขอนะขออนุญาตถ่ายทำ YouTube นะฮะ เอ่อขอให้นะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลให้ลูกช้างได้ยอดทะลุถึงหมื่น ถึงแสนเร็วๆนะครับ ขอพรจากไอ้ไข่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไอ้ไข่นะฮะไอ้ไข่นะครับ ที่วัดศาลาลีนะครับ ก็จะมีเสียงประทัดอยู่เป็นระยะระยะนะครับ สำหรับท่านที่มาแก้บนนะครับ ครับก็จะมีประชาชนมาไหว้กราบไหว้กันเยอะนะครับมาไหว้กันเยอะนะฮะ
ตีครับผม ตอนแรกผมน้ำหนักแปดสิบกินไปกินมาขึ้นแล้วครับ
จะไหว้ด้วยน้ำแดงนะครับน้ำแดงแล้วก็มีจุดประทัดแก้บนนะฮะ
เชิญครับผม คนข้างในเต็มนั่งนั่งรอก่อนได้นะครับเก้าอี้ทุกตัวนั่งได้เลยครับ ถ้าเก้าอี้ไม่พอเดี๋ยวยกมาให้อีกครับ
เอ่อผมจะถ่ายภาพอ่าให้ไอ้ไข่ให้ชัดๆนะครับ เอ่อท่านผู้ชมทางบ้านก็ ก็ขอสิ่งขอพรนะฮะขอขอขอโชคขอลาภนะฮะ ขอได้เลยครับตอนนี้นะครับ
อ๋อผมเห็น คนมา
อยู่ที่วัดศาลาลีนะครับ
อยากจะให้โชคให้ลาภจอดตรงโบสถ์เลยครับ
โทษนะครับ <laughs> อันอันนี้ไม่มามามาแก้บนใช่ไหมฮะ
หิวน้ำเชิญด้านนี้ก่อนได้นะพี่
นะฮะ
น้ำอร่อยอร่อยครับร้านสีม่วงๆเลยฮะ วันนี้สองรอบแล้วครับอยากมีรอบที่สาม รางวัลที่หนึ่งสองรอบเอาเอาอยากมีรอบที่สามนะงวดนี้เลยนะ อืม ก็ยังดีมาทำบุญเขามาช่วยวัดเฉย
ทีนี้ก็ ก็มาเสี่ยงโชคนะครับ <laughs> ใครมาว่าแล้วก็แวะเสี่ยงโชคนะครับ พี่รางวัลที่หนึ่งเข้ากี่รอบนะ
ครับสองรอบครับรอบแรกเขาไม่ให้ทำข่าวครับรอบที่แล้วทำข่าวครับ
อ๋อ ครับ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  สุดยอดเลยฮะ
แล้วงวดที่แล้วรางวัลที่สองสิบห้าใบครับ
อืม รางวัลที่สองด้วยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งด้วย
ครับสองด้วยครับแล้วก็สี่สี่นี่แม่ค้าขายส้มตำหน้าวัดเนี่ยครับ
สองด้วย โอ้โห สุดยอดเลยนะ เอาฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับว่าอ่าที่วัดอะไรนะวัด
วัดสาราลีครับ
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่
อยู่ที่อ่าตำบลบางไผ่ครับ เลยจากวัดสังฆทานมาหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อครับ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 
เปิด Google Map ก็เจอครับพี่
ครับครับหาง่ายเนาะหาง่ายหาง่ายครับครับครับ
ครับหาง่ายครับ ตอนนี้ search Google เจอเลยครับไอ้ไข่วัดสาราลีรางวัลที่หนึ่ง
ฝากเป็น ครับครับครับ ครับครับครับ พอไหว้เสร็จแล้วก็มาเนี่ยครับมาหยิบอ่ารับโชคเลยรางวัลที่หนึ่ง
มารับโชคครับ
หลวงพ่อมาพัฒนาเนาะแต่ก่อนเหมือนป่าช้าเลยอะ
<laughs> ครับครับ
ขอได้ทั้งเงินทองโชคลาภการค้าขายครับ
ครับครับครับโชคลาภ การงานทุกอย่าง
ขอได้ไหว้รับครับ
โอ้ครับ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 
อะไรหนูก็ชอบอันนี้ก็เลขเหมือนกันด้วยนะคะพี่
ข้างในเชิญนั่งรอตรงเก้าอี้ก่อนได้นะครับเก้าอี้ทุกตัวนั่งได้เลยครับ
นี่นี่พ่อค้าขออนุญาตครับพ่อค้านี่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ครับ
เนี่ยรางวัลที่หนึ่งวันนี้
ครับครับ
อันนี้งวดเก้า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 เจ็ดครับ
ครับอื
นี่แผงนี้นะครับ
ม ตรงแผงนี้เลยเหรอฮะอ่า
แต่อันนี้งวดก่อน
เหลือแปดใบสุดท้าย
อืมนี่ครับ
เรามาหาเจ้าของรางวัลกันนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นของไทยนะครับ
แผงนี้แผงนี้โอ้โหแผงนี้ก็แดงเยอะเลยนะครับ
มีแต่คนแบบว่าอุดมสมบูรณ์มากเลย
ตอนนี้นะครับก็หลั่งไหลกันมาเยอะเลยครับนะฮะ
โอ้โห
มากันเต็มเลยนะครับ
โกขุนนั่นแหละ
มากันเต็มเลยครับมากันเต็มเลย
โอ้ยจะหมดแล้วนะ พี่ครับ พี่ครับไปนั่งนู่นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาไปส่งครับพี่ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับหลวงพี่ครับตอบแทนพระ
ตอนนี้ก็มาอุดหนุนซื้อหวยกับแม่ค้าลอตเตอรี่กันครับนะฮะ
ก็สิบห้าตกตกมันตกคนละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ว่ามันสิบห้าใบนี่สิ ห้าใบ
ที่ ตรงนี้
อ๋อมันเป็นสอง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ต่อหน้าไอ้ไข่นะครับอ่า ใครจะขอ ใครจะขอโชคขอลาภก็ขอได้เลยนะครับ คุณพี่ครับ
จ้า
เดี๋ยวจัดให้ผมชุดหนึ่งผมมาไหว้ใหม่นะไม่เคยมาไหว้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะเอาเป็นประทัดยังไงดีคะ
เราต้องจุดประทัดด้วยเหรอ
ใช่คนที่ยังไม่เคยมาไหว้เราต้องมีน้ำแดงหนึ่งขวดประทัดหนึ่งกล่อง
เหรอ เหรอแล้วก็แล้วก็อ่าจัดให้ผมชุดหนึ่ง
เพราะว่าเราต้องเปิดให้เขารู้ว่าเรามา เอาเป็นแบบมีเลขหรือไม่มีเลขคะ
ไอ้ มีเลขที่ไหนมีที่
มีเลขในมีเลขนำโชคในกล่องค่ะ
เหรอฮะ
จ้ะ
เอาเอามีเลขก็ได้มีเลข
ใครยังไม่เคยมาบอกนะคะ ขอบคุณค่ะธูปเทียนที่เดิมนะคะ
นี่ผมได้นะฮะผ่านอ่าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระด้านในก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนนะ
ใครที่ยังไม่เคยมาไหว้เชิญนะคะแต่แนะนำให้ข้างหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระด้านในก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมนะฮะมาไหว้ไอ้ไข่นะฮะ ตอนนี้ได้เครื่องไหว้มาแล้วนะฮะมีประทัดนะครับ คนที่มาไหว้ใหม่เขาจะเขาจะแนะนำให้ใช้จุดประทัดนะฮะ จะมีห้าร้อยกับพันพันนัดแล้วก็มีน้ำแดงนะครับ นะครับ
จำไม่ได้ ค่ะพี่ ทูบเทียนอยู่ตรงนี้ ค่ะค่ะไหว้พระเสร็จ ค่ะแล้วก็ออกมาไหว้ไข่ค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมนะครับไหว้ไหว้ไข่นะฮะอธิษฐานเอานะครับ
ใครยังไม่ที่ยังไม่เคยมาบอกนะคะเดี๋ยวแนะนำ
ระวังรถนะครับพี่
เราบอกเขานะว่า
รอแถวโบสถ์เลยนะครับ ข้างหน้าขวามือเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับผมจุดมาเดี๋ยวจุดให้มาพี่มา
นี่ผมจะมาจุดประทัดนะครับจุดประทัดแก้บนนะครับ ถ้าน้องเขาบอกให้ดู ดูเลขในกล่องประทัดนะครับ อันนี้จะมีตัวเลขด้วย อ่ะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ฮะโอ้โหเลขสวยด้วย เลขสวยมากเลยครับ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้เลย หมด เจอเลขดังด้วยโอ้โหนะครับ ไปน้องเขาจะไปจุดประทัดให้นะฮะ จุดแล้วครับ อันนี้ของผู้ชายเข้าครัวเองนะครับ นี่ฮะเลขที่ได้มาครับ
น้องบอกเขาว่า
เดี๋ยววันนี้ผู้ชายเข้าครัวจะลองจะลองมาเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ
แล้วก็ประทัดห้า
เสี่ยงเซียมซีดูตอนหน้าหน้าไอ้ไข่นะฮะ
ก็ ดีค่ะโชคดีค่ะ ยิ่งดังยิ่งดีค่ะ
นี่
อันนี้ห้าร้อยค่ะ แล้วก็ท่องคาถานะคะ แล้วก็ขอพรปกติ แล้วก็เดี๋ยวจุดประทัดให้ค่ะ
ระวังรถนะครับผม
ร้อยนะคะ
เลขแปดนะครับ
เดินได้นะคะ น้ำแดงเนี่ยวางข้างหน้าเขาได้เลยนะคะ อยากวางนะคะ
ได้เลขห้านะครับ
ไม่ดังอ่ะ ดังแค่นี้เหรอ ฮัลโหล
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางนี้เป็นไรครับทางนี้ฮะทางนี้
อ่าผู้ชายไข่จ้ะ
อ๋อบูชาไอ้ไข่นะ
พุทธาภิเษกเมื่อวันที่สี่ตุลาที่ผ่านมา
ครับ ครับ
จะมี มีหลายเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปู
ครับครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนื้อกาไหลทองสองร้อยเนื้อดำนินการสามร้อยบาท
ครับ
เนื้อไทเทเนียมสามร้อยบาท เนื้อทองชมพูสองร้อยบาท แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำสองร้อยบาท
ครับครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เขาถวาย อันนี้เขาถวายมาเพื่อ
ครับ ครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะเป็นทำบุญสร้าง
อ๋อครับครับ
ห้องทำอ่าห้องน้ำวัด
เพื่อให้คนบริจาคเอาเงินไปทำบุญนะครับ
ใช่ คืออันนี้
อ่าฮะครับ
อันนี้จะเข้าวัดเลยสองร้อยบาทแล้วเนื้อทองเหลือง
ครับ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  ครับทองเหลืองทองเหลือง ก็ ใครมากราบไหว้แล้วก็ สามารถมาเช่านะฮะเช่านะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ไปบูชาได้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าท่านไหนอะค่ะ
นะฮะ
อยากจะเอ่อทำเป็นสร้อยนะคะนี่ก็เป็นไอ้ไข่ของที่วัดเช่นกันนะคะ
อ๋อครับ อื ม
ที่พุทธาภิเษกเมื่อวันที่สี่ตุลาคมนะคะ
ครับครับ
ก็เชิญได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เสียงดังนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ครึกครื้นค่ะ
<laughs> เนี่ย
วันหยุดก็จะ
อ่าครับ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 เนี่ยฮะ
มี
มีสร้อยเป็นลูกประคำนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามรีบทำขึ้น
อันนี้อันนี้บูชายังไงฮะ
เอ่อ อันเนี้ยค่ะ จริงๆเป็นทำให้กับวัด แล้วก็คิดเป็นราคาต้นทุนค่ะแล้วก็
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
อาจจะมีค่าแรงนิดหน่อย แต่ก็ถวายวัดเช่นกันค่ะ
ครับครับ ครับครับเฮียได้บุญได้บุญ
ค่ะ ได้บุญด้วยกันค่ะสาธุค่ะค่ะ
<laughs> ครับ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 ใครสนใจกันมานะครับที่วัดศาลาลีนะครับ
ได้ แต่จะพยายามมาให้ได้ทุกวันหยุดที่มีแบบว่ามีคนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
แต่ปกติทำงานแล้วก็
อ๋อปกติทำงาน
ใช่ค่ะแล้วก็มาช่วยเหลือวัดค่ะ
ครับครับ
ถ้าว่างก็เข้ามาช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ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 
ค่ะ
ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศภายในข้างวัดศาลาลีนะครับ เออบรรยากาศสวยมากวิวสวยมากนะครับโอ้ด้านโน้นนะฮะ มองไปด้านนู้นจะเป็นสะพานพระรามที่ห้านะครับนะฮะ ถ้าใครนั่งเรือมานะครับก็ ก็ได้ครับนั่งเรือมาก็ได้ครับตรงนี้เป็นท่าน้ำของวัดวัดศาลาลีนะครับนะฮะ ทางด้านนู้นนะจะเป็นสะพานพระรามที่ห้านะครับนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิ่งไปทางกรุงเทพนะครับ ด้านนี้จะไปทางจังหวัดนนทบุรีนะครับนะฮะ นี่ครับ ถ้าใครใครนั่งเรือมาก็จะเข้ามาด้านนี้ครับขึ้นท่าเรือมาก็ก็จะเดินเข้าไปวัดนะฮะ ก็จะไปเจอศาลาไอ้ไอ้ไข่ที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือนะครับ ด้านนี้จะเป็นโบสถ์นะครับครับ ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ วันนี้เอาหวยมาฝากแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ